เกษตรหมูพอเพียงครับ วันนี้จะมาดูระบบน้ำในร่องสวน สวนลำไยสวนชม สวนส้มโอ สวนแบบพอเพียงครับ ของเกษตรหมู มาดูครับ ตอนนี้มาดูระบบน้ำ 0.1 นี่ครับ นี่ครับระบบน้ำ 0.1 ในสวนลำไย ของเกษตรครับ ตอนนี้มีลำไยอยู่ 200 ต้นครับ คือเราทุนน้อยค่อยๆทำครับ นี่ครับ ลำไยกำลัง ต้องการน้ำก็ขาดน้ำไม่ได้ ถ้าฝนตกลูกลำไยจะแตก นี่ครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ นี่คือระบบน้ำ 0.1 ต่อไปผมจะพาไปดูระบบน้ำ 0.01/1 แบบพอเพียงในสวนทุเรียนครับ ทุเรียนเพิ่งปลูกได้ 2 วันครับ งบน้อยทุนน้อยครับภาคอีสานไม่ค่อยมีงบมีทุน เดี๋ยวจะพาไปดูครับเอา แค่นี้ก่อนนะครับ จะพาไปดูครับ ตามมาครับจะพาไปดูระบบ 0.01/1 ลำไยรออีกเดือนหนึ่งครับ อีกเดือนหนึ่งเก็บขายครับ จากของดีเมืองเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ตามมาครับจะพาไปดู อันนี้ส้มโอขาวแตงกวาครับ ของดีเมืองชัยนาท แต่ยกมาไว้ที่เชียงยืนจังหวัดมหาสารคามส้มโอขาวแตงกวาเขาบอกมีคุณภาพรสหวานอมเปรี้ยว นี่ครับ อันนี้รุ่นหนึ่งครับเนี่ย นี่ครับรุ่นหนึ่ง ประมาณเดือนตุลาครับ ตุลาจะเก็บขายครับเนี่ย เรามาดู การทำนอกฤดูส้มโอครับ เดี๋ยวจะพาไปดูส้มโอนอกฤดู เราทำนอกฤดูทำยังไงครับ นี่ครับสวนส้มโอขาวแตงกวาครับ ต่อไป เป็นการทำส้มโอขาวแตงกวานอกฤดูจะขายใส่ปีใหม่พอดี เพราะช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานี่ คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ การบังคับให้เขาออกดอกครับ อันนี้รอประมาณ 7-8 เดือนครับนี่มันจะพอดีครับนี่ มันจะออกช่วงปีใหม่พอดี มันเป็นเทคนิคการตลาดครับ คือนี่ครับดอกเยอะครับนี่ครับ ต้นหนึ่งได้ประมาณเกือบ100 ลูกครับ นี่ครับ ก็นับไปประมาณ9 เดือน ตีไป 8-9 เดือนครับนี่ครับ ตอนนี้เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา คิดว่ามกราจะขายครับขายใส่หน้าหนาวมันจะหวานอมเปรี้ยวมีคุณภาพครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเทคนิคพิเศษครับแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบ ของดีของนายหลวงครับคือระบบน้ำหยด 0.01/1 ครับมาดูครับ นี่ครับ กระติกน้ำกระติกน้ำมันมีเยอะแยะเราใช้เป็นประโยชน์ครับ ใส่ได้20 ลิตร นี่ครับมาดูครับ นี่คือระบบน้ำหยด แบบพอเพียง แล้วก็เจาะรูครับเจาะรูก็เอาไม้เสียบเข้าไปนะครับนี่นะดูนะครับเนี่ยเจาะรูเอาไม้เสียบเข้าไปนะครับนี่ ไม้เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ปรับให้เป็นหยดนิดนึงหนึ่งวินาทีต่อหยดครับนี่นะครับ แล้วก็ปรับเอา ถ้า ทำแบบไหลแรงก็ได้ครับนี่ครับ แบบไหลแรงก็ได้แบบเบาก็ได้ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ อันนี้หยดแรงครับ ถ้าหยดเบา ก็ดันเข้าไปอีกครับ นี่ครับ ระบบแบบพอเพียง นี่ครับนี่ครับ อันนี้น้ำหยดแรง ถ้าอยากให้หยดเบาทำนี้ครับ พลาสติกห่อเข้า นี่ครับ ห่อเข้าไป เสร็จแล้วครับเนี่ย มันจะหยด แป๊บเดียวครับ นี่ครับ1 วินาทีต่อ1หยดครับ ครับ ดูครับการหยดของน้ำครับนี่ครับ ถ้าดันเข้าไปอีกจะหยดเบาขึ้นอีกครับ นะครับ นี่ครับ นี่ลำไยกำลัง แทงใบอ่อนครับนี่ครับ โอ้ยขอโทษครับทุเรียน กำลังแทงใบอ่อนครับนี่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับอีสานครับ เชียงยืนครับมหาสารคาม ตอนนี้ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงครับ เล็กๆน้อยๆจากเกษตรหมูพอเพียงนะครับถ้าคิดว่าดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับระบบน้ำ 0.01/1 แบบพอเพียงกระติกน้ำ 20 ลิตรครับแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ